แต่เดี๋ยวก็แพ็คให้
มันบางใช่ไหม
พอดีแล้วไม่เป็นไรหรอกมันได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมันมีปลาก็เอา มันจะสวยดีครับ
ฮะ
ไปเอาดิครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจ
ฮัลโหล
ทำงานแบบ
บัตรได้ไหม
นี่ ทำงานแบบไม่สวยก็
บัตรได้ไหม
ไม่กล้ามานะ
อุ๊ย
บัตรเสร็จไหม
แรง นี่
ค่ะ
แล้วเมื่อวานใครไปให้มออ่ะ
ไปกับผีไง
ว่างานอะไรอ่ะ
เมื่อวานที่เบสโทรอ่ะ
พี่มอแต่งหน้าเองค่ะ
กูกะแล้ว ที่โทรว่างๆไปอยู่ลาดสวนถ่ายพรีเวดดิ้งนี่ตีกลับมา
เด็กโทรหาแม่ให้หน่อย
เมื่อไหร่
เมื่อวาน นี่อะไรนี่ใครนี่แต่เขาตรวจเหรอ
ใช่
แค่นี้นะ
ค่ะ
กี่วิเวอร์แล้วอ่ะ
208 307
ฮัลโหล
เย่เย่
ฮัลโหลจ้ะแม่
ทวาสมา
ค่ะ
ฮัลโหล
ทวาอยู่นี่
ใบขับขี่ไง เออโอเค
ตอนนี้เรากำลังแบบเตรียมตัว
โทษค่ะ
จะขึ้นโชว์ค่ะ นี่ทาวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะรอแป๊บนึง
ขอยืมเรื่องไอจีได้ไหม
ได้ แล้วทำไมของทำไม นั่งโต๊ะนั่งไม่ได้
ส่องไอจีก่อน โอ้เน็ตเนาะ
อ๋อ ลองงง ลงอะไรคะ
คุณลลนาแซ่อุย คอมเมนต์อะไรมาคะ
เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวลืมเอามานี่มา
อะไรนะ
คุณลลนาแซ่อุยคอมเมนต์อะไรมาก็ไม่รู้เนาะ
อ้าวทำไมแซม
เอาไง
เรามีการซักซ้อมนะคะก่อน
ไหนไหน
มา
ฝนตกปะยังไม่ตกเลย
ตกเลย ตอน ฝนไม่ตกแต่ฝนข้างนอกตก
ก็
จริงเหรอ
ปรอยๆ อากาศมันอบอ่ะ จริง
เธอต้อง
ไม่เธอต้องมายืนตรงนี้
มายืนซ้อมมาตรงนี้
แล้วเธอก็ส่องแล้วเธอก็หันหน้าเข้ากระจกเอาสมอถึงเวลาแล้ว
ใช่
ความ
เบเอาโดโซะมากินอีกแล้ว
ความเหงา สมมติว่าผมออกมาเนี่ย
แฟนเก็บ
ผมออกมาก่อน
โอ้ยให้เกียรติรองเท้านิดนึง
ผมออกมาก่อน
คุณลลนาแซ่อุยบอกขอโทษค่ะหนูขำๆนะคะ
สมมติว่าผมออกมาก่อน
ค่ะรบกวนคอมเมนต์สุภาพนิดนึงเนาะเพราะว่ามีคนเข้ามาอ่านเรา
เมื่อความเหงา มันใหญ่ขึ้นทุกที พื้นที่ตรงนี้ที่ไหน ก็คือผมให้ผมออกมาก่อนแล้วก็
ค่อยไปเดิน
เดินเดินเดินมารับแซมเหรอ
เดินใช่
ไม่ใช่เราเดินออกพร้อมกันไม่ใช่หรอ
มา ก็เราก็ทำไปก็ได้
สมมุติว่าอยู่ข้างในนั้น
อ่ะแซมมี่อยู่ข้างในอยู่ในผ้าม่านค่ะ
โหใหญ่เลยปะ
สมมติว่าออกไปค่ะความเหงามันใหญ่ขึ้นทุกที
คุณก็เล่นด้วย
ที่ตรงนี้ที่ไหนหัวใจเกินจะเก็บ
โอ้ต้น ไม่เธออยู่ฝั่ง
ไว้ ที่ตรงนี้ที่ไหนหัวใจเกินจะเก็บไว้
ความเหงา
ความเหงา ก่อตัวเป็นเหมือน
ตัวเป็น
ต้องเรียนอนุบาล
เงา ปกคลุมชีวิตเรา
อ๋อ
แค่นี้
เอออย่าเปิดแล้วเธอเดินไปไหนต่อ
นะ น้อยๆนะก็ไม่มันต้องยืน blocking ตรงนี้ก่อน
ไม่ก็คือเดิน
อ่ะเธอจะเดิน
อย่างเงี้ยแหละ
เอออ่ะพรีเวดดิ้ง จะเดินออกมาพร้อมกันก็ได้อ่ะ
ขอดอกไม้ด้วยได้ไหม หนึ่งช่อ แต่
พี่แอมคิดว่าไง
แต่
ไม่ผม
ถ้าจังหวะตรงนั้นมันเล็กนิดเดียวอ่ะมันเหมือนลืมหยิบเขาออกมาเข้าใจปะ
เออ
ถ้ามันแค่นิดเดียว
อ๋อ ถ้าจะทำเป็นแบบว่า
นึกออกมา
แบบยิ้ม
อย่ามาทำ
มันจะต้อง
ยิ้มอะไรเงี้ย comedy feel แบบก็ ความเหงามันใหญ่ขึ้นทุกทีอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เราไม่ได้มาเล่นตลก
ไม่ใช่ เราไม่เล่นตลก
ไม่ก็ ผมไม่รู้ไงก็ออกมา
เดินไม่งั้นนะเธอเดินออกมาสวยๆเลยก็ได้จากข้าง
ไม่คือถ้าเกิดว่า เธอร้องเยอะคนเดียวอ่ะเธอทำอย่างนั้นได้แต่ว่าท่อนเราอ่ะคือติดกัน
ไม่
ติดกัน
เพราะฉะนั้นก็เดินออกมาพร้อมกัน
คือช่วงจังหวะที่
เออเดินออกมาพร้อมกันเถอะเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวแบ็คเขาเรียกว่าเหมือนแบบไอ้คนปล่อยคิวมันโดนด่านะว่าไม่ปล่อยแซม
เออ มันน้อยไป
ใช่
อ่ะงั้นเข้าไปใหม่ออกมาใหม่
มีคนถามว่านี่พี่ยอดหรือพี่หวาน ไม่ใช่ทั้งสองคนค่ะ
แต่คือใครคะ
ไม่
บูเบะ
ความเหงา มันใหญ่ขึ้นทุกที ที่ที่ตรงนี้ที่ไหนหัวใจเกินจะเก็บไว้ ความเหงา ก่อตัวเป็นเหมือนเงาปกคลุมชีวิตเรา
ก่อตัวเป็นเหมือน เงา ชีวิตเรา อยากแค่นั้นแหละ
ทำเพลงเราอยู่เท่านี้ใช่ไหม
อืม
เออแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ยืนอยู่ตรงนี้
ก็จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็พอ
ไม่คือประเด็นคือมันจะมีช่วง dead air ที่สำคัญคือตรงที่สำคัญคือ
ใช่
dead air ที่เราไม่ได้ร้องถูกปะ ตอนที่เขาแรปเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือสำคัญคือตอนกว่าตอนที่เราร้อง
แต่อันนั้นน่ะเธอสามารถโบกมือเล่นกับแฟนคลับทั้งหมดได้ เออ เออ ทำได้ปะล่ะ
เราต้องเต็มที่กับทุกงานเลย
แต่ แล้วไงต่อ
ได้ไหมล่ะ เออเธอก็เล่นกับแฟน
ไม่ก็ทำอ่ะก็ทำอ่ะทำ
เออเธอก็เล่นกับแฟนคลับตอนเนี้ยตอน dead air เนี่ยเธอ
โอ้ยโอ้ย ก็ แก่แล้ว
เธอก็หันมาเล่นคู่กันแล้วเธอก็หันไปเล่นกับแฟนคลับต่างๆเอออะไรเงี้ย โอ๊ย ให้มันได้อย่างนี้เหอะ
ถ้าฉันเป็นคนดูฉันจะบอกว่าพอเถอะ พยายามอยู่แต่ไม่ได้สักทีหอม
ไม่มีใครบอกว่าพอหรอกจริงๆเขาบอกให้หอม
ฉันเนี่ยแหละบอก
ถ้าเธอบอกคนเดียวมีตั้ง10 คนมีตั้ง100 คนบอกว่าให้หอม ก็ต้องตามคนที่แบบเขาคิด
เดี๋ยวนะอุ้ย
ผมจะต่อย
เล่นละครอยู่ปะเนี่ย
นี่มีคนนักข่าวถามว่าแบบว่าเนี่ยแบบมีละครติดต่อมาแล้วรู้สึกยังไงตอนนี้ผมก็แบบ ก็เป็นทางแบบ ผู้จัดการผมก็คุยกับทางผู้ใหญ่ช่องเจ็ดอยู่ครับอะไรเงี้ย
ว่าจะให้เราเล่นด้วยกันไหม
ก็ยังไม่ชัวร์ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
จริงเหรอ
ใช่นักข่าวคนนั้นไม่บอก
จริงเหรอ
พี่คนที่ขาวๆอ่ะที่เขาไปสัมภาษณ์เราอ่ะ
มีคนบอกว่าแซมมี่เขิน
ไปสัมภาษณ์เราตอนที่เราถ่ายเนี่ยถ่าย
ตอนเนี้ยคือท่าเต้นอะ
ก็คือพี่จากช่องเจ็ด
นิตยสารช่องอ่ะ
เหงา
ใช่ไหมล่ะพี่ที่นักข่าวที่มาสัมภาษณ์ที่เป็นนิตยสารช่องจากช่องเจ็ด
อะไรวะ
ใช่เราถ่ายนิตยสารอะไรนะชื่ออะไรนะ
เหงา เป็นอวกาศ
ช่องเจ็ดอ่ะ
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ตอนที่เราไปถ่ายอ่ะตอนที่ผมป่วยอ่ะ
นึกออกนิตยสารที่เป็นปก
เออนั่นแหละพี่คนนั้นเลยขาวๆอ่ะใส่แว่นอ่ะ
พี่นกพี่นกใช่พี่นก
ความเหงา อ่ะท่อนฮุกหลังจากแรป
ดีดปะ
หลังจาก
ไม่ดีดปะ
แรป หลังจากแรปเนี่ย มันร้องว่าอะไรนะความเหงา
ไม่ธันวามันไม่ได้โยกตัวเดียวนะคะมันมีสเต็ปขา
เหมือน
เออ
ด้วยนะธันวา
ยังไงอ่ะ
ธันวา
ไม่ผมทำไม่เป็นอยู่แล้ว
เธอก็ไม่ต้องทำเธอเอาแค่
เหงา
เหมือนในนี่ปะ
เออเหมือนรำวง
งั้นเราไม่ต้องทำไม่ล่าขาเราก็ทำแค่นี้มันไม่น่าเกลียดเว้ย
ใช่ใช่
เราโยก
อ่ะ ไม่ผมมองว่าผมจะทำอย่างนี้ความเหงา ความเหงา
เขาต้องเปิดปิด
มันใหญ่เนี่ยแล้วผมค่อยใหญ่อันนี้
อ๋อ โอเค เขามีความใหญ่
ขำทำไมวะ
ไม่ใช่ก็ธันวาทำนี้มันเหมือนประตูเปิด
ไม่มันก็แบบทำแบบเล็กๆไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ฉันต้องมาเวน่ารักแล้วแหละถ้าชุดและท่าเต้นแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยค่อยใหญ่
โอเค
ความเหงา มันใหญ่ขึ้น
คือกำลังดู
มันร้องว่าอะไรนะ
มันใหญ่ขึ้นทุกที
ความ
อยู่
ไม่ใช่ตอนที่มันทำเริ่มทำเนี่ย
ฉันเป็นดาวแต่ความเหงา
แต่ความเหงา
เป็นอวกาศ
เป็นอวกาศ
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ และความเหงาอันนี้ยังอันนี้ไม่ทำแล้ว
และความเหงา เราต้องทำสองรอบ
ไม่ทำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
และความ
เมื่อความเหงา เอาก็ถูกแล้วไง
เดี๋ยวนะ ฉันเป็นดาวแต่ความเหงาเข้าก่อนหนูเข้าก่อน
นี่ดาวแต่ความเหงา
ความเหงา เป็นอวกาศ เดี๋ยวนะ
เราอ่ะเนี่ยอันนี้ เมื่อฉันเป็นดาวแต่ความเหงา เป็นอวกาศ
ดูคลิปไหมคะ
ฉันคงไม่อาจ
เอามีคลิปเหรอ
มีคลิปถ่ายไว้จะได้รู้ว่า
ฉันคงไม่อาจ
ซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ว่าความเหงา
เมื่อความเหงา ใหญ่เท่าอวกาศ ฉันคงไม่อาจ
ที่จะรู้สิ้นสุดที่ใด
รู้สิ้นสุดที่ได้
ไม่ ใครก็ได้ช่วยหนูเรื่องคีย์หน่อยได้ไหม
เอาท่าทางลูกนึง
เสร็จอ่ะตอนเนี้ย
เอาท่าทาง
ตอนที่หันเข้ามาจะเล่นอะไร
เออนี่ไงดิฉันจะถาม
เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ
แล้วเต้นไงทำอะไรอ่ะ ตาม feel เพลงเหรอ
เป็นอวกาศ
ชัดกันมากไม่ได้นะ
อ๋อลืม
เมื่อความเหงา
หันข้างก็ไม่ได้
เป็นอวกาศ ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ เมื่อความเหงา
ไหนขอดูหน่อยดิ ฉันกลัวจังหวะจะแบบคือมันเต้นพร้อมกันทุกคนไงก็เลยกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะอันนี้เป็นอันแรกนะที่ยังไม่ได้เดินออกมาจากห้องแต่นะ
เอาที่พรูฟ เอาที่พรูฟแล้วนะ
แต่เนี่ยเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยตอนนี้มันจะมี dead air ซึ่งเธออยู่ตรงนี้นึกออกปะ เธอเดินออกมาลองคู่กันปุ๊บพออยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเธอก็เดินมาตรงนี้
เราต้องรอเขาแรปก่อนแล้วเราถึงเดิน
แล้วตอนนี้เธอจะทำอะไรกันนี่ท่านี้เหรอ
เนี่ย
ถ้าเธอมาส่งตรงเนี้ยน่ารักปะ
ตอนไหนอะ ไม่ขอดูตอน
มันจะมีร้องอีกไง
ตรงกลางได้ปะที่เต้นอะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
เออ
เชื่อผมผมจำได้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตบก็ดีนะ
นี่ไงเต็ปแรปมาละ
นี่
เนี่ยยืนห่างกันเป็นโยชน์ในข้างล่าง
เอาตอนสุดท้ายดิพี่
ตอนไหน
เอาดูตอนสุดท้ายอ่ะตอน blocking สุดท้ายเพราะอันแรกอ่ะ
เขาให้เราที่สุดท้ายไม่มี ไม่รู้ก็เลยไม่บอก โทรศัพท์อยู่
ส่ง
ดูตอนเต้น
แจ้งเขาให้ขึ้นกี่โมงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมาตามนี่
ยังไงเขาจะมาเต็ม
เต็มแน่นอนอันนี้มา
ใช่
แบบ
แฟนคลับแซมมี่ธันวาบอกว่าเขาจะไม่ว่าเนาะกลัวดราม่า
เกินอ่ะ ปล่อยเขาปล่อยเขา
ผมรับผิดชอบเอง
บอกธันวารับผิดชอบเอง
มีอะไรโทรหาผม
มีอะไรถอดธันวาได้เลยครับ
ไม่เป็นไร
ในจิตใจ ความเหงา ฉันคงไม่อาจที่จะรู้สิ้นสุดที่ราคา เมื่อความเหงา เป็นดาวอากาศ ฉันคงไม่อาจ ไว้ข้างในจิตใจ เมื่อความเหงา
เดี๋ยวต้องมีลูกคอลงไปนะใจ
ใหญ่เท่า อวกาศ ไม่อาจที่จะรู้สิ้นสุดที่ราคา
ลองท่าจบนะ
น่าจะ ฉันทำคนเดียวดีกว่า
ก็ฉันบอกให้เธอทำอันนี้คนเดียวถ้าเธอทำอย่างนี้สองคนอ่ะ
ผมทำยังไงอ่ะ ให้ผมอ่ะ
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ เอออย่างนั้นนะแต่เธอเปลี่ยนจากไหล่เป็นแขนได้ไหมอันนั้นดู
คือเวลามันอกมันชอบแบบ
ใช่
เกินไง
มันเลยเหรอ มันเลยเหรอมันเลยเหรอ
เออ
มันดี
มันเลยเหรอ
มันดี
มันดี อ่ะหรือไม่มัน
ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน
สองก่อนสองก่อน
ขอโทษก่อน ไม่
ไม่
ไม่ต้องการไหว้ยังไม่แก่ ขอโทษก่อนแค่เนี้ยแค่แบบ เอาแก้มแตกก็ได้อะแก้มแตกก็ได้
โอ้
ก็แบบก็เป็นทางแบบ ผู้จัดการผมก็คุยกับทางผู้ใหญ่ช่องเจ็ดอยู่ครับอะไรเงี้ย
ว่าจะให้เราเล่นด้วยกันไหม
ก็ยังไม่ชัวร์ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
จริงเหรอ
ใช่นักข่าวคนนั้นไม่รู้ใคร
จริงเหรอ
พี่คนที่ขาวๆอ่ะที่เขา
มีคนบอกว่าแซมมี่เขิน
ไปสัมภาษณ์เราตอนที่เราถ่ายเนี่ยถ่าย
ก็คือพี่จากช่องเจ็ดใช่ไหมล่ะพี่ที่นักข่าวที่มาสัมภาษณ์ที่เป็นนิตยสาร
นิตยสารช่องอ่ะ
อะไรวะ
ช่องจากช่องเจ็ด
ใช่เราถ่ายนิตยสารอะไรนะชื่ออะไรนะ
เหงา เป็นอวกาศ
ช่องเจ็ดอ่ะ
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ตอนที่เราไปถ่ายอ่ะตอนที่ผมป่วยอ่ะ
นึกออกนิตยสารที่เป็นปก
เออนั่นแหละพี่คนนั้นเลยขาวๆอ่ะใส่แว่นอ่ะ
พี่นกพี่นกใช่พี่นก
ความเหงา อ่ะท่อนฮุกหลังจากแรป
ดีดปะ
หลังจาก
ไม่ดีดปะ
แรป หลังจากแรปเนี่ย มันร้องว่าอะไรนะความเหงา
ไม่ธันวามันไม่ได้โยกตัวเดียวนะครับมันมีสเต็ปขา
เหมือน
เออ
ด้วยนะธันวา
ยังไงอ่ะ
ธันวา
ไม่ผมทำไม่เป็นอยู่แล้ว
เธอก็ไม่ต้องทำเธอเอาแค่
เหงา
เหมือนในนี่ปะ
เออเหมือนรำวง
งั้นเราไม่ต้องทำไม่ล่าขาเราก็ทำแค่นี้มันไม่น่าเกลียดเว้ย
ใช่ใช่
เราโยก
อ่ะ ไม่ผมมองว่าผมจะทำอย่างนี้ความเหงา
เอออ่ะ
ความเหงา
เขาต้องเปิดปิด
มันใหญ่เนี่ยแล้วผมค่อยใหญ่อันนี้
อ๋อ โอเค เขามีความใหญ่
ขำทำไมวะ
ไม่ใช่ก็ธันวาทำนี้มันเหมือนประตูเปิด
ไม่มันก็แบบทำแบบเล็กๆไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ฉันต้องมาเวน่ารักแล้วแหละถ้าชุดและท่าเต้นแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยค่อยใหญ่
โอเค
ความเหงา มันใหญ่ขึ้น
ถูกปะล่ะ
มันร้องว่าอะไรนะ
มันใหญ่ขึ้นทุกที
ความ
อยู่ที่
ไม่ใช่ตอนที่มันทำเริ่มทำเนี่ย
ฉันเป็นดาวแต่ความเหงา
แต่ความเหงา
เป็นอวกาศ
เป็นอวกาศ
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ และความเหงาอันนี้ยังอันนี้ไม่ทำแล้ว
และความเหงา เราต้องทำสองรอบ
ไม่ทำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเมื่อความเหงา
และความ
อ่ะก็ถูกแล้วไง
เดี๋ยวนะ ฉันเป็นดาวแต่ความเหงาเข้าก่อนหนูเข้าก่อน
นี่ดาวแต่ความเหงา
เรามีการซักซ้อมนะคะก่อน
ไหนไหน
มาค่ะ
ผมตกปะยังไม่ตกนะ
ตกเลย ตอน ฝนไม่ตกแต่ฝนข้างนอกตก
ก็
จริงเหรอ
ปรอยๆอากาศมันโอบอ่ะ จริง
เธอต้องมายืนซ้อมมาตรงนี้
ไม่เธอต้องมายืนตรงนี้ แล้วเธอก็ส่องแล้วเธอก็หันหน้าเข้ากระจกเอาสมอถึงเวลาแล้ว
ใช่
ความ
เบเอาโดโซะมากินอีกเลย
ความเหงา อ่ะสมมติว่าผมออกมาเนี่ย
แฟนเก็บ
ผมออกมาก่อน
โอ้ยให้เกียรติรองเท้านิดนึง
ผมออกมาก่อน
คุณลลนาแซ่อุยบอกขอโทษค่ะหนูขำๆนะคะ
สมมติว่าผมออกมาก่อน
ค่ะรบกวนคอมเมนต์สุภาพนิดนึงเนาะเพราะว่ามีคนเข้ามาอ่านเรา
เมื่อความเหงา
เขาพี่โจ
มันใหญ่ขึ้นทุกที พื้นที่ตรงนี้ที่ไหน ก็คือผมให้ผมออกมาก่อนแล้วก็
ค่อยไปเดิน
เดินเดินเดินมารับแซมเหรอ
เดินใช่
ไม่ใช่เราเดินออกพร้อมกันไม่ใช่หรอ
มา ก็เราก็ทำอะไรก็ได้
สมมุติว่าอยู่ข้างในนั้น
แซมมี่อยู่ข้างในอยู่ในผ้าม่านค่ะ โอ้โหใหญ่เลยปะ
สมมติว่าออกไปค่ะความเหงามันใหญ่ขึ้นทุกที
คนก็เล่นด้วย
ที่ตรงนี้ที่ไหนหัวใจเกินจะเก็บ
โอ้ต้น ไม่เธออยู่ฝั่ง
ไว้ ที่ตรงนี้ที่ไหนหัวใจเกินจะเก็บไว้
ความเหงา
ความเหงา ก่อตัวเป็นเหมือนเงา
ตัวเป็นไม่ ต้องเรียนอนุบาล
ปกคลุมชีวิตเรา
อ๋อ
แค่นี้
เอออย่าเปิดแล้วเธอเดินไปไหนต่อ
นะ น้อยๆนะก็ไม่มันต้องยืน blocking ตรงนี้ก่อน
ไม่ก็คือเดิน
อ่ะเธอจะเดิน
เนี้ยแหละ
เอออ่ะพรีเวดดิ้ง จะเดินออกมาพร้อมกันก็ได้อ่ะ
ขอดอกไม้ด้วยได้ไหม หนึ่งช่อ แต่
พี่แอมคิดว่าไง
แดแดแด
ไม่ผม
ถ้าจังหวะตรงนั้นมันเล็กนิดเดียวอ่ะมันเหมือนลืมหยิบเขาออกมาเข้าใจปะ
เออ
ถ้ามันแค่นิดเดียว
อ๋อ ถ้าจะทำเป็นแบบว่า
นึกออกมา
แบบยิ้ม
อย่าไปทำ
มันจะต้อง
ยิ้มอะไรเงี้ย comedy คือแบบก็ ความเหงามันใหญ่ขึ้นทุกทีอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เราไม่ได้มาเล่นตลก
ไม่ใช่ เราไม่เล่นตลก
ไม่ก็ ผมไม่รู้ไงก็ออกมา
เดินไม่งั้นนะเธอเดินออกมาสวยๆเลยก็ได้จับมือคู่กัน
ไม่คือถ้าเกิดว่า เธอร้องเยอะคนเดียวอ่ะเธอทำอย่างนั้นได้แต่ว่าท่อนเราอ่ะคือติดกัน
ไม่
ติดกัน
เพราะฉะนั้นก็เดินออกมาพร้อมกัน
คือช่วงจังหวะที่
เออเดินออกมาพร้อมกันเถอะเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวแบ็คเขาเรียกว่าเหมือนแบบไอ้คนปล่อยคิวมันโดนด่านะว่าไม่ปล่อยแซม
เออ มันน้อยไป อ่ะงั้นเข้าไปใหม่ออกมาใหม่
มีคนถามว่านี่พี่ยอดหรือพี่หวาน ไม่ใช่ทั้งสองคนค่ะ
แต่คือ
แต่ต้องออกก่อนนะ
ใครคะ บูเบะ
ความเหงา มันใหญ่ขึ้นทุกที ที่ที่ตรงนี้ที่ไหนหัวใจเกินจะเก็บไว้
เออเออ เออ
ความเหงา ก่อตัวเป็นเหมือนเงาปกคลุมชีวิตเรา
ก่อตัวเป็นเหมือน เงา ชีวิตเรา อยากแค่นั้นแหละ
ทำเพลงเราอยู่เท่านี้ใช่ไหม
อืม
เออแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ยืนอยู่ตรงนี้
ก็จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็พอ
ไม่คือประเด็นคือมันจะมีช่วง dead air ที่สำคัญคือตรงที่สำคัญคือ
ใช่
dead air ที่เราไม่ได้ร้องถูกปะ ตอนที่เขาแรปเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือสำคัญสุดตอนกว่าตอนที่เราร้อง
แต่อันนั้นน่ะเธอสามารถโบกมือเล่นกับแฟนคลับทั้งหมดได้ เออ เออ ทำได้ปะล่ะ
เราต้องเต็มที่กับทุกงานเลย
แต่ แล้วไงต่อ
ได้ปะล่ะ เออเธอก็เล่นกับแฟน
ไม่ก็ทำอ่ะก็ทำอ่ะทำ
เออเธอก็เล่นกับแฟนคลับตอนเนี้ยตอน dead air เนี่ยเธอ
โอ้โอ้
ก็
แก่แล้ว
เธอก็หันมาเล่นคู่กันแล้วเธอก็หันไปเล่นกับแฟนคลับต่างๆเอออะไรเงี้ย โอ๊ย
ให้มันได้อย่างนี้เหอะถ้าฉันเป็นคนดูฉันจะบอกว่าพอเถอะ พยายามอยู่แต่ไม่ได้สักทีหอม
ไม่มีใครบอกว่าพอหรอกจริงๆเขาบอกให้หอม
ฉันเนี่ยแหละบอก
ถ้าเธอบอกคนเดียวมีตั้ง10 คนมีตั้ง100 คนบอกว่าให้หอม ก็ต้องตามคนที่แบบเขาคิด
เดี๋ยวนะอุ้ย
จะต่อย
เล่นละครอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีคนนักข่าวถามว่าแบบว่าเนี่ยแบบมีละครติดต่อมาแล้วรู้สึกยังไงตอนนี้ผม
เดี๋ยวก็แพ็คให้
มันบางใช่ไหม
พอดีแล้วไม่เป็นไรหรอกมันได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมันมีบางก็เอา มันจะสวยดีครับ
ฮะ
ไปเอาดีกว่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาเกรงใจ
ฮัลโหล
ทำงานแบบ
บัตรได้ไหม
นี่ ทำงานแบบไม่สวยก็
บัตรได้ไหม
ไม่กล้ามา
อุ๊ย
บัตรเสร็จไหม
แรง นี่
ค่ะ
แล้วเมื่อวานใครไปให้มออ่ะ
ไปกับผีไง
ว่างานอะไรอ่ะ
เมื่อวานที่เป็ดโทรอ่ะ
พี่มอแต่งหน้าเองค่ะ
กูกะแล้ว ที่โทรว่างๆไปอยู่ลาดเผื่อถ่ายพรีเวดดิ้งให้ตีกลับมา
เป็ดโทรหาแม่ให้หน่อย เมื่อไหร่
เมื่อวาน นี่อะไรนี่ใครนี่แต่เขาตรวจเหรอ
ใช่
แค่นี้นะ
ค่ะ
กี่วิวเวอร์แล้วอ่ะ
208 307
ฮัลโหล
เย่เย่
ฮัลโหลจ้ะแม่
ทาวาสมา
ค่ะ
ฮัลโหล
ทาวาอยู่นี่
ใบขับขี่ไง เออโอเค
ตอนนี้เรากำลังแบบเตรียมตัว
รถค่ะ
จะขึ้นโชว์ค่ะ นี่ทาวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะรอแป๊บนึง ขอเลื่อนเลื่อนไอจีได้ไหม
ได้
โอ้
แล้วทำไมของตรงนั้น
ทำแบบไหน
นั่งโต๊ะนั่งไม่ได้
ส่องไอจีก่อน โอ้เน็ตเนาะ
อ๋อ
งง ลงอะไรคะ
คุณลลนาแซ่อุย คอมเมนต์อะไรมาคะ
เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวลืม
เอามานี่มา
อะไรนะ
คุณลลนาแซ่อุยคอมเมนต์อะไรมาก็ไม่รู้เนาะ
อ้าวทำไมแซม
เอาไงความเหงา เป็นอวกาศ เดี๋ยวนะ
เราอ่ะเนี่ยอันนี้ เมื่อฉันเป็นดาวแต่ความเหงา เป็นอวกาศ
ดูคลิปไหมคะ
ฉันคงไม่อาจ
มีคลิปเหรอ
มีคลิปถ่ายไว้จะได้รู้ว่า
ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ
ซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ ว่าความเหงา
เมื่อความเหงา ใหญ่เท่าอวกาศ ฉันคงไม่อาจ
ที่จะรู้สึก
รู้สิ้นสุดที่ได้
ไม่ ใครก็ได้ช่วยหนูเรื่องคีย์หน่อยได้ไหม
เอาท่าเท้าเธอ
เสร็จอ่ะตอนเนี้ย
เอาท่าเท้า
ตอนที่หันเข้ามาจะเล่นอะไร
เออนี่ไงที่ฉันจะถาม
เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ
แล้วใช่ไงทำอะไรอ่ะ ตาม feel เพลงเหรอ
เป็นโอกาส
ฉันข้างไม่ได้นะ
อ๋อลืม
เมื่อความเหงา
หันข้างก็ไม่ได้
เป็นโอกาส ฉันคงไม่อาจซ่อนมันไว้ข้างในจิตใจ เมื่อความเหงา
ไหนขอดูหน่อยดิ ฉันกลัวจังหวะจะแบบคือมันเต้นพร้อมกันทุกคนไงก็เลยกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะอันนี้เป็นอันแรกนะที่ยังไม่ได้เดินออกมาจากห้องแต่นะ
เอาที่ครู เอาที่ครูแล้วนะ
เนี่ยเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยตอนนี้มันจะมี dead air ซึ่งเธออยู่ตรงนี้นึกออกปะ เธอเดินออกมาลองพูดปุ๊บพออยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเธอก็เดินมาตรงนี้
เราต้องรอเขาแรปก่อนแล้วเราถึงเดิน
แล้วตอนนี้เธอจะทำอะไรกันนี่ท่านี้เหรอ
เนี่ย
ถ้าเธอมา ถ้าเธอมาส่งนี่ตรงเนี้ยน่ารักปะ
ตอนไหนอะ ไม่ขอดูตอน
มันจะมีร้องอีกไง
ตรงกลางได้ปะที่เต้นอะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
เออ
เชื่อผมผมจำได้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตบก็ดีนะ
นี่เล็บแรปมาละ
นี่
เนี่ยยืนห่างกับเป็นโยชน์ในข้างล่าง
เอาตอนสุดท้ายดิเนี่ย